สวัสดีนักผจญภัยทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Wasabi Piece สองกันแล้วนะซึ่งในวันนี้ก็จะมารีวิวอาวุธใหม่ก็คือเคียวไฟนะฮะอ่าเป็นเคียวไฟหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวแล้วก็เดี๋ยวจะมาสอนหาด้วยว่ามันหายังไงแล้วก็สำหรับใครที่สนใจและรับฟาร์มเกมต่างๆขอแนะนำร้านนี้เลยร้าน EditMeis Shop ร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆแต่ยังมีกด game pass และเปิดพิศาจด้วยแล้วก็รับเติม Robux มีรหัสฟูและคิงพีชขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะ เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหากันเลยดีกว่านะฮะก็วิธีการหาให้เราไปที่เกาะโกโจนะฮะอ่าก็สมมติว่าผมอยู่ที่หน้าเกาะแรกเนี่ยเราก็ไปที่ข้างหลังเกาะเห็ดนะฮะมันก็จะมีเกาะที่มีเหมือนแผ่นลาวานะให้เราไปที่นั่นได้เลยฮะเนี่ยเราก็เดินทางไปที่นั่นนะครับหน้าตาเกาะมันก็จะเป็นประมาณนั้นเลยนะฮะอ่ะ หลังจากที่เรามาถึงเกาะแล้วนะฮะก็ให้เราไปที่บริเวณตรงนั้นครับตรงที่มันเป็นก้อนหินตรงนั้นนะนะ มันจะมีถ้ำแบบนี้นะให้คุณผู้ชมเข้าถ้ำไปเลยครับซึ่งมันจะมีแร่ใหม่ด้วย นี่เลยฮะเข้ามาก็จะเจอแร่เพชรกับแร่ทองนะให้เรากดแร่ทองนะครับโอกาสหนึ่งในเจ็ดหมื่นนะฮะเราก็ทำการสุ่มตรงนี้นะจนกว่าเราจะได้แร่ทองนะฮะสมมุติว่าคุณผู้ชมได้มาแร่ทองหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะอ่า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะพอเราได้มาแล้วเราก็ออกจากถ้ำครับผม แล้วให้เราไปที่เกาะหมานะครับเกาะหมาที่เออนี่ฮะเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะบอกทางไปแล้วกันนะฮะ มันจะอยู่ใกล้ๆกับช้างสตรอเบอรี่ฮะไอเกาะหมาเนี่ยนะโอเคแล้วก็เดินทางไปฮะขออนุญาตเดินทางก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมครับตรงนี้ผมจะไม่ตัดคลิปแล้วกันนะฮะ เนี่ย สมมติว่าตรงเนี้ยตรงนี้เป็นช้างสตรอเบอรี่ใช่ไหมแล้วก็เกาะหมาเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เลยฮะข้างคอลเลกเซียมเลยน่ะหน้าตามันก็จะเป็นแบบนั้นนะฮะคุณผู้ชมนี่มาถึงแล้วนะฮะ หลังจากที่เรามาถึงแล้วให้เรามาที่ตรงที่มีแบบว่าแสงสว่างสีเหลืองขาวนะฮะ นี่มาที่ตรงนี้แล้วเราก็กดเข้าไปฮะกดเข้าไปปุ๊บนี่เราก็จะมาที่เกาะทอง และให้เราครับเอาเอาทองที่เราได้มาเนี่ยแร่ทองเนี่ยเอามาเสกบอสตรงนี้นะครับ อ่าเสกบอสตรงนี้ไปเลยแล้วบอสมันก็จะเกิดมาตรงนี้ซึ่งบอกเลยว่าบอสแม่งโคตรถึกถึกมากๆเลยนะฮะคือแบบว่าใช้อ่าดาบอันนี้นะฮะใช้เวลาตีไปเกือบประมาณสามสิบเกือบสี่สิบนาทีนะฮะก็ตีคนเดียวด้วยตีคนเดียวนี่โอ้โหบอกเลยว่าโคตรนานนะฮะก็นี่ฮะพอได้ทองแล้วก็มาเชิญแล้วก็บอสก็จะออกมาแบบนี้เลยพอหลังจากที่เราได้ได้แบบว่าตีบอสตายใช่ไหมสมมติว่าเราตีบอสตายเนี่ยเราจะได้กล่องแบบนี้ อ่าเราต้องดูดีๆนะเวลาบอสตายเนี่ยกล่องมันจะสีเดียวกับบอสเลยนะเราต้องดูดีๆว่าอันไหนคือบอสอันไหนคือกล่อง ให้เราเก็บกล่องมาแล้วก็กดกินได้เลยเพียงแค่นี้คุณผู้ชมก็ได้มาแล้วครับสำหรับเคียวฮะส่วนโอกาสเท่าไหร่อันนี้ก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันไม่มีป้ายบอกนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปรีวิวดูกันว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะคุณผู้ชมแล้วก็จะโหดขนาดไหน เอาล่ะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าพลังเคียวมันจะเป็นยังไงนะฮะก็นี่คือรูปทรงของมันนะฮะรูปทรงมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมมันจะเป็นแบบว่าลายไฟเลยนะฮะอ่าส่วนการฟันนะบอกเลยว่าการฟันธรรมดานี่ก็แรงแล้วนะฮะอ่ามาดูการฟันกันการฟันจะอยู่ damage จะอยู่ที่เก้าล้านกว่าๆเลยนะ นี่ นี่คือการฟันนับเก้าล้านหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหเยอะอะนะ เก้าล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะฮะโอ้โหถือว่าแรงมากนะฮะ แค่ฟันธรรมดานี่ก็แรงแล้วอ่ะแรงกว่าดาบอื่นที่ผ่านมาอีกอะเนี่ยโอ้โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูการใช้ skill กันนะฮะ skill ท่าแรกเลยก็จะเป็นท่านี้ เป็นการยิงทองเนี่ยนะเป็นการยิงแบบพลังไฟออกไปอ่ะไฟเหมือนทองครับนี่ฮะ อ่าเป็นการยิงคลื่นไฟฮะเหมือนหมัดไฟและแล้วเวลาที่เราแบบว่าใช้ skill นะครับนี่หัวจะโยกแบบนี้ด้วย <laughs> นะเออหัวจะโยกแบบนี้เลยนะฮะคือมันโยกเกินนะคอแทบหักนะฮะโอ้โห damage เนี่ยบอกเลยว่าโคตรแรงครับยี่สิบล้านกว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า damage เท่าไหร่คุณผู้ชมก็ลองดูเอาแต่ผมคำนวณมาแล้วน่าจะประมาณยี่สิบล้านไม่น่าจะมากไปกว่านี้แล้วนะฮะถ้ามันสองร้อยล้านนี่มันก็แรงโพดนะน่าจะยี่สิบล้านนะคุณผู้ชม นี่ฮะ คือมันโดนหลายตัวกันเลยทีเดียวเชียวนะแล้วก็มันมีท่าสองด้วยนะคุณผู้ชมท่าสองนะครับก็จะเป็นตัว X นะครับ อ่าท่าสองก็จะเป็นการยิงเห็นไหมยิงพระอาทิตย์ออกไป เป็นการยิงดวงอาทิตย์นี่ ว้าส่วน damage จะอยู่ที่สามสิบล้านน่ะโคตรแรง นี่ฮะแรงเวอร์สามสิบล้านกว่าๆเลยอ่ะ สามสิบล้านหรือสามล้านก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าคิดว่าสามสิบล้านมันก็แรงไปนะแต่ผมว่าถึงแน่นอนนะสามสิบล้านดูจากเลขศูนย์ดิ คำนวณเลขศูนย์นี่น่าจะสามสิบล้านนะเออเนี่ยแรงทั้งสองท่าเลยแค่ท่าฟันก็แรงแล้ว เออ แรงพวกผมว่ามอนเกาะแรกมันกระจอกไปเดี๋ยวเราลองมอนเกาะนี้กันดีกว่านะคือมอนเกาะนี้คือมันถึกใช่ไหมล่ะนะโอเค นั่นนะ วิ่งตายหมดเลยเหรอโอ้ยยังก็เล่นโบลิ่งนะเหลือตัวเดียวด้วยนี่ถ้าเกิดว่าเดินมาประมาณนี้ก็เอ้าไอตัวนั้นแม่งรอดเฉยนะฮะ นี่ฮะนี่ก็คือความสามารถของเคียวนะครับ คือมันก็พลังกว้างพอๆกับโทจิเลยอะนะแต่รู้สึกว่าโทจิมันจะกว้างกว่านะฮะเออนี่ฮะ เฮ้ยทีเดียววูบเลยอะโคตรแรงอะส่วนท่าสองนี่คือแบบว่าจะโดนแค่แบบว่าเออลูกบอลเนี่ยนะลูกบอลมันเท่าไหนมันก็จะโดนเท่านั้นนะครับอืมก็ระยะก็อย่าไปใช้ไกลมากนะต้องใช้ใกล้ๆนะนี่ฮะใช้ใกล้ๆนี่เราจะสามารถฟันก็ได้นะฮะเออหรือว่าเราจะปล่อย skill ก็แล้วแต่นี่ก็ถ้าถ้าแรกเลยก็ระยะดีก็ไม่ค่อย จะไกลเท่าไหร่ก็ถึงตรงไอ้ตัวม่วงตัวสุดท้ายนะอืมถึงประมาณนั้นนะฮะก็ถ้าใช้ไกลเกินไปจะไม่โดนนะฮะอืมใช้ได้ใช้ได้นะสำหรับอาวุธชิ้นนี้นะครับถือว่าแรงเอาเรื่องเลยถ้าเกิดว่าเรามายืนเปิดตรงกลางมันจะเป็นไงวะ เปิดตรงกลางนี่ก็โดนทุกตัวเลยเนี่ยโอ้โหไม่มีตัวไหนรอดเลยนะแล้วก็สแปมพลังได้ด้วย คือเอาไว้ฟาร์มฟาร์มตังนี่สบายนะ เออฟาร์มตังนี่ผมว่าน่าจะ easy สบายๆสุดๆไปเลยนะฮะ ว้า แล้วมันทองแบบมันเป็นดาบไฟนะแต่ว่ามันเหมือนดาบทองมากกว่าตอนเนี้ยนะเออ อลังการโพดนี่โอเคก็มีประมาณนี้เลยสำหรับเคียวอันใหม่นะครับก็รีบไปหานะบอกเลยว่าอาจจะตีบอสถึกไปหน่อยตีบอสนานแล้วก็หาเล่นนานไปหน่อยก็ถ้าเกิดว่าได้มาก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมนี้นะครับผมก็โอเคก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันข้างหน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาตัวลากันไปก่อนครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า